สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เรามาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ 1-15 พฤษภาคม ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะตำแหน่งความรักคู่รักครอบครัว ก็เช่นเคยนะคะ จะไม่ได้ถ่ายแตกแยกค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยคู่รักครอบครัวด้วยนะคะ คู่รักครอบครัว โอ้ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือปัญหากับใครก็ได้ใกล้ตัวคุณนะคะ มันจะเบาบางลง มันจะคลี่คลายลงนะคะ มันจะดีขึ้น คุณอาจจะมีปัญหากับใครก็ได้ในสายงานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นช่วงของ โอ้เด่นมากๆในเรื่องของการเงินค่ะเหนื่อยในเรื่องของการเงินนะคะ เหนื่อยในที่นี้หมายถึงว่าเหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ ช่วงนี้อารมณ์เหมือนกับว่า เรียกว่ายังไงดีอะ ลุยสู้นะคะ เพราะเงินมันเข้านะคะ ของชาวราศีสิงห์หรือเป็นช่วงที่คุณกำลังมีความคิดตัดสินใจละ ปัดฝุ่นงานเก่าละขึ้นปัดฝุ่นความคิดเก่าๆปัดฝุ่นงานเก่าๆอยากจะมาเปิดธุรกิจนะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของรายได้นะคะ ตรงนี้ ส่วน ในเรื่องของหน้าที่การงานบางท่านที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า คุณกำลังอยู่ในห้วงของการตัดสินใจ ว่าถ้าปัญหามันไม่ดีขึ้น คุณอาจจะมีแนวโน้มนะคะ หาที่ทำงานใหม่นะคะถ้าลักษณะที่ว่า กับผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ ถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นหรือกับคนรอบข้างถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ คุณก็อาจจะตัดสินใจละ ต้องมีทางเลือกใหม่ละนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทนอยู่กับที่ทำงานในลักษณะแบบ ต้องทนทำอะ แล้วก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะมันวนลูปอยู่ที่เดิมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวราศีสิงห์ถ้าท่านใดการค้าการขายเงียบเหงาซบเซา นะคะ หรือรู้สึกว่าเอ้ยถ้าทนทำทนขายมันไม่ได้ดีขึ้นนะมันรายได้มันเข้ามาไม่ได้ชัดเจนมากกว่าเดิม หรือรายได้มันนิ่งเงียบสนิทแน่นอนคุณกำลังจะมีความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะของชาวสิงห์ ส่วนในเรื่องของภายในครอบครัว นะคะภายในครอบครัวก็ดีค่ะชื่นมื่นดีนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ จะเครียดมากมายนักถ้าคุณจะเครียดเราก็มองว่ามันเป็นความเครียดของ ช่องทางรายได้มากกว่านะคะ ครอบครัวของชาวสิงห์ หรือช่วงนี้ชาวสิงห์ก็ให้ระมัดระวังการพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ เพราะว่าลุยแต่งานอย่างเดียวเลยค่ะช่วงนี้การเงินเข้านะคะการเงินเริ่มส่งผลดีให้กับคุณนะคะ เริ่มมองเห็นโอกาสดีๆดีกว่าถ้าท่านใดยังมองไม่เห็นโอกาสดีๆถ้าท่านใดรู้สึกว่าการเงิน มันเงียบเหงานะคะคุณกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณละนะคะและดีมากต้องบอกก่อนว่าดีมากค่ะนะคะอะไรที่ทำแล้วไม่มีกำไรอะไรที่ค้าขายแล้วช่วงนี้ เงียบเหงาซบเซาก็ต้องมีการตัดสินใจที่จะพักเบรกละต้องเริ่มต้น ช่องทางรายได้ใหม่บ้างแล้วนะคะ ส่วน ชาวสิงห์ ช่วงนี้ระวังนะคะพักผ่อนน้อยนะคะระวังวูบนะคะ ระวังไมเกรนนะคะ ส่วนในตำแหน่งของ การเงินชาวสิงห์หมุนเงินคล่องค่ะนะคะมีเงินเข้ามาจริงแต่คุณก็มีรายจ่ายสะพัดเช่นกันอันนั้นเขาเรียกว่าหมุนเงินคล่องเงินสะพัดแต่คุณก็มีช่องทางเงินเข้ามาอยู่แล้วนะคะของชาวราศีสิงห์ส่วนตำแหน่งของคนที่มีประเด็นนะคะชาวมีประเด็น คุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ความรักของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงนะมันจะเป็นการห่างเหินนะคะช่วงนี้นะคะคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกำลังคิดละว่าเอ๊ะคุณไปรับรู้อะไรมาเนี่ยเขา จะเลิกกับคุณไหมเขาจะห่างกับคุณไหมอันนั้นก็คือคนที่มีประเด็นแต่ในกรณีบางคนก็ตัดสินใจด้วยศักดิ์ศรีของคุณนะคะคุณรู้สึกว่าถ้าความรักไม่ดีแล้วถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์ เราอยู่ได้เราศักดิ์ศรีมีมากพอเรามีหน้าที่การงานที่มั่นคงเรายังมีการเงินเราต้องการคนที่เหมาะสมกับเราคู่ควรกับเราอันนั้นคือคนที่กำลังตัดสินใจ นะคะและก็คนที่กำลัง ห่างด้วยนะคะเพราะคุณรู้แล้วล่ะว่า มันเสียความรู้สึกไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถเรียกร้องความรู้สึกเดิมๆกลับมาได้แล้วถ้าเขาทำอะไรลับหลังคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ มาดูฝั่งเขากันค่ะ เขาคนนั้นของชาวสิงห์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ ว้าว การที่คุณไปจับโป๊ะเขาได้เนี่ย บางคนเคยอยู่กินกันนะคะ เขาก็อาจจะรอการตกลงเพื่อเคลียร์เพื่อจบนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครเคยอยู่กินกันเป็นครอบครัว เขาก็รู้สึกว่าก็ ความรักกับคุณมันยื้อมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เป็นการรอเคลียร์กันบางคนรอเคลียร์เพื่อจบสถานะบางคนรอเคลียร์เพื่อในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยนะคะส่วนคนที่แค่เป็นแฟนกันเฉยๆล่ะนะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับเขาที่เขาไปคุยกับคนอื่นนะเขาก็อาจคาดหวังว่าคนอื่นอาจจะเหมาะสมกว่าคู่ควรกว่านะคะ แล้วเราก็มองว่าเป็นรักที่เป็นความรู้สึกเขารู้สึกได้ว่าเขาชอบเขารู้สึกได้ว่าเขาพอใจเขารู้สึกได้ว่าอ่ะอีกหนึ่งคนนั้นน่ะ มันน่าจะมีอะไรที่ สามารถ มีการพัฒนาและก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันด้วยอีกต่างหากเป็นไปได้ดีอีกต่างหากนะคะหรือ เขาตัดสินใจตีตัวออกห่างจากคุณเนี่ยแน่นอนค่ะเขาต้องการความชัดเจนกับคนอื่นแล้วค่ะนะคะหรือเขากำลังจะไปมีความชัดเจนกับคนอื่นนั่นแหละนะคะตรงนี้ ส่วน ในฝั่งคุณก็แน่นอนตรงที่ว่า ถ้าปัญหามันเกิดแบบนี้ เขาอาจจะเคลียร์ในลักษณะที่ว่า ต่างคนต่างไปดีกว่านะ ในเมื่อเรายื้อกันมาระดับนี้แล้วนะคะบางคนเขาจะเคลียร์แบบนี้กับคุณนะคะ ส่วนใครที่จบไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงไปแล้วห่างเหินกันไปแล้ว ความรักของเขากำลังจะไปได้ดีนะคะ เขาคาดหวังว่าความรักของเขาครั้งนี้อาจจะมีเกณฑ์ลงเอยต่อกันนะคะอาจจะไปได้ดีต่อกันนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะโดยที่อย่างน้อยๆถ้ามันไปได้ดีกว่าพัฒนามากกว่า สำเร็จมากกว่า มีความสุขต่อกันมากกว่า เราก็มองว่าเขาก็ ไม่ได้คิดนึกอยากเรามองว่าไม่ได้คิดนึกอยากดีกว่าว่าอ่ะจะทักกลับมาหาคุณจะคุยกับคุณประมาณแบบนี้หรือ มองว่าไม่อะค่ะคิดว่ายังไงก็ไม่เพราะเขากำลังไปได้ดีแล้วอะเขาคิดว่าทางเลือกของเขามันคือทางที่ถูกต้อง ทางเลือกของเขามันน่าจะมีอะไรที่มันสุขสมหวังกันหรืออาจจะมีการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มา ดูความในใจของ ชาวสิงห์กันนะคะว่าความในใจของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ความในใจของชาวสิงห์ที่จะสื่อให้เขารับทราบ โอ้ คุณรู้สึกว่า คุณก็ทำใจแล้วล่ะ คุณก็รู้ว่าตอนเนี้ย โอกาสมันไม่มีละ นะคะ ในเมื่อปัญหามันเยอะอุปสรรคมันแยะ คุณก็ใช้ความอดทนมาพอสมควรแล้วอะที่จะดึงดันหรือที่จะประคับประคองในความสัมพันธ์แต่ถ้าวันนี้เขาอยากจะไปโอเคค่ะตัวคุณก็รู้สึกว่าต้องทำใจตัวคุณก็ต้องรู้สึกให้ได้ว่าฉันต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตให้ได้ ฉันต้องมีทางเลือกใหม่เช่นกันฉันต้องมีอะไรใหม่ๆที่ดีเช่นกันนั่นคือความในใจที่ คุณจะสื่อออกมาว่า ไปเถอะ เราต้องได้คู่ที่ดีกว่าเราต้องได้คนที่ดีกว่าเราต้องได้คนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกว่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก่อนที่จะไปถึงวันนั้น ก็หมายถึงว่าชาวสิงห์ คุณก็ต้องเลือกที่จะ รักษาหัวใจของตัวเองให้ได้ซะก่อนนะคะตรงนี้ เพราะเขาก็ฟ้องมานะคะว่าการรักษาหัวใจคือสิ่งสำคัญกับคุณนะคะเพราะบางครั้งบางคราวอ่ะ คุณไปดูแลใจใส่เขาบางทีเรามองว่า คุณไปเปย์เขาด้วย นะคะ บางทีก็เห็นว่าคุณก็ไปดูแล support ทั้งเปย์ทั้ง support เลยคิดว่าเขาคือคู่แต่ตรงนี้ในเมื่อเขาอยากจะไปที่ชอบเชิญเขาไปค่ะเราก็ต้องมีสิทธิ์ได้เริ่มต้นใหม่กับโอกาสชีวิตนะคะนี่คือความในใจที่คุณอยากจะสื่อว่าก็มันไม่มีทางเลือกแล้วนี่ฉันก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ไปเถอะอะไรประมาณแบบนั้นน่ะนะคะ ส่วนบางท่านนะคะ เผลอๆในใจคุณรู้สึกได้นะ ว่าโอ้โหบางท่านที่จบมาเป็นปีแล้วนะ จบมานานแล้วนะคะ จบมาสักพักใหญ่ๆแล้ว คุณจะรู้สึกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อุ๊ยตายแล้วเรากำลังจะเราเผลอๆเรากำลังจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี นะคะอะไรก็ประมาณแบบนั้นที่คุณจะเปรียบเทียบได้ว่าโอ้ความรักครั้งใหม่น่าจะเหมาะสมกว่าน่าจะคู่ควรกว่านะแต่ทำให้คุณรู้สึกว่า จบแล้วก็ดีนะคะอารมณ์ประมาณแบบนี้หรือบางคนเท่านั้นเองนะคะที่ อาจจะเรียกว่ายังไงอ่ะ พอจบกลับกลายเป็นมีความสุขมากขึ้นตัวเองเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นตัวเองได้คุยกับเพื่อนคุยเด็กกับคนนู้นคุยกับคนนี้มันคือการแฮปปี้มันคือความสุขนะคะนี่คือความในใจที่คุณอยากจะสื่อ มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ความในใจของเขาค่ะ ก็เขาเป็นคนอย่างนี้ก็เขาเป็นคนโลเลก็เขาเป็นคนเปลี่ยนใจ นี่เขาจะสื่อออกมาแบบนี้เพราะเขามองเขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันต้องก้าวหน้ากว่านี้ในเรื่องของความรักไม่ใช่ความรักต้องอยู่กันแบบอดทน นะคะไม่ใช่ความรักที่ต้องอยู่กันแบบความพยายามอันนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนผิดหรือใครเป็นคนถูกแต่เขาคิดแบบนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะความรักของเขาเขาไม่ใช่สไตล์พวกแบบว่าถ้าความรักอึดอัดแล้วถ้าความรักอดทนแล้วเขาต้องทนน่ะ เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้เขามีสิทธิ์หาความรักครั้งใหม่ได้เวลาชีวิตของเขายังมีเหลือนี่โอกาสของเขายังมีเขาคาดหวังแบบนี้เขาคิดแบบนี้และปัจจุบันนี้ นะคะปัจจุบันเนี่ยเขาก็กำลังเราก็มองว่าเขาก็กำลัง สานสัมพันธ์กับคนอื่น นะคะที่เขาก็ดูกันอยู่แหละว่าเนี่ยน่าจะมีอนาคตที่ก้าวหน้านะน่าจะมีอนาคตที่ก้าวไกลนะนะคะอันนั้นคือความคิดของเขากับคนอื่นแต่ถ้าความคิดของเขากับคุณมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการจบ มันเป็นการปล่อยนะคะเพราะตรงนี้ มันเหมือนกับว่ามันสิ้นสุดอะ ความพยายาม ของทั้งสองฝ่าย นะคะการเทไปเป็นการเทแบบไม่เหลียวแลด้วย นะคะเป็นการเทแบบไม่เหลียวแลด้วยค่ะนะและเป็นการที่ไม่รับรู้ไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกขนาดไหนว่าคุณจะเศร้าขนาดไหนเพราะเขาได้ จุดจุดหนึ่งระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันใช้ความพยายามต่อกันละนะคะตรงนี้ โอเค แนวโน้มของคุณสิงห์ค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ เสียดายเวลาที่ผ่านมาเหลือเกินต่อไปนี้จะไม่ยอมเสียเวลากับคนเห็นแก่ตัวอีกต่อไปแล้ว นะคะกับคนที่ทำอะไรเอาแต่ได้กับคนที่เผด็จการเหลือเกิน คนที่ ตัดสินใจแล้วคุณก็ขวางเขาไม่ได้นั่นคือการที่คุณเสียเวลากับเขามามากต่อไปนี้จะไม่เสียเวลาต่อไปนี้เวลาของคุณทุกนาทีจะมีค่านะคะเวลาของคุณคือความรักครั้งใหม่คือความหวังใหม่ในเมื่อเขาไปได้ดีในเมื่อเขาต้องการอิสระจากคุณคุณก็ต้องปล่อยเขาไปถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเดียวในใจที่คุณยังลืมไม่ได้ก็ตามแต่คุณก็ต้องเลือกที่จะปล่อย นะคะเพราะอะไรเพราะเวลาของคุณมีค่าเสมอค่ะนะคะใครที่จำยอมใครที่ยังไปลืมอดีต ยังไม่ลืมอดีต ใครที่ยังรู้สึกว่าเวลาในอดีตนั้นล้ำค่านะคะ ก็น่าจะถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะต้องมีอนาคตดีๆกับเขาบ้างมองสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าคุณมองสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอันนั้นคือความหวังของคุณนะคะแต่ถ้าตราบใดที่คุณยังจมอยู่กับอดีตนึกถึงอดีต คุณก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้กับความทุกข์ตรงนี้นะคะโอกาสมาแล้วโอกาสความสำเร็จโอกาสความก้าวหน้าคุณอาจจะไม่ได้สำเร็จในเรื่องของความรักอะแต่คุณกำลังพบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอะนะคะอันนั้นก็ได้หนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางรักใหม่ๆรอคุณอยู่แล้วในวันข้างหน้าเพียงแต่ว่า ให้หันกลับมารักตัวเองให้ได้ นะคะเพียงแต่ว่า ให้ลืมเรื่องราวในอดีตให้ได้ ให้คุณรู้สึกว่าอดีตมันคือพังจริงๆโอกาสก็ต้องมาเป็นของคุณเช่นกันนะคะ มาดูฝั่งเขานะคะ เพราะบางคนถึงขั้นที่ขนาดคาดหวังว่าคนเดียวในใจคุณเนี่ยคนที่คุณไม่ลืมไปไหนเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะกลับมาอีกบางคนคาดหวังถึงขั้นนี้ จนลืมนึกไปว่าวันชีวิตของคนเราอยู่วันนี้และอยู่วันพรุ่งนี้เรายังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่นะคะ มาดูฝั่งเขาค่ะ ไม่สนใจค่ะ โนสนโนแคร์เลย ใครไปมีปัญหากับธาตุลมใครมีปัญหากับกุมมาเนี่ย ใครไปมีปัญหากับ ธาตุดินมา สิงห์ เอาเป็นว่านะคะตัวเขาเอง เขาจินตนาการหมดเลยเขาคาดหวังอะไรของเขาหมดเลยค่ะในสิ่งที่เขาพยายามอ่ะ มันคือการไปได้ดี มันคือความสำเร็จนะคะนี่คือ แนวโน้มของเขา หรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะ ถ้าความรักครั้งใหม่เขาไม่สุขสมหวังล่ะ เขาก็เลือกตัวเลือกใหม่ได้นั่นคือตัวตนของเขานั่นคือนิสัยใจของเขาเพราะเขาไม่ใช่พวกมาฟูมไฟกับความรักเขาไม่ได้มาเยอะกับความรักถ้าความรักไม่ดีเขาก็มีตัวเลือกใหม่อื่นตลอดได้เสมอนะคะ นี่ก็คือแนวโน้มอนาคตของเขาที่ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้หรือแม้แต่ทั้งว่า คนที่เขาเลือก เขาคาดหวังจะไปได้ดีไหมเขาก็คาดหวังว่าจะไปได้ดีคาดหวังจะเป็นคนนั้นอะเป็นเนื้อคู่เขาเป็นคู่ครองเขาคาดหวังว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างแฮปปี้อย่างมีความสุขนะคะนี่ก็คือแนวโน้มของเขานะโดยที่จะมาคิดอะไรกับคุณไหม เรื่องของคุณอะมันเป็นเรื่องของ อยากจะบอกว่านะคะ เรื่องของคุณเนี่ย เขาหมดใจนะคะ เรามองว่าคนคนนี้หมดใจเพราะนิสัยตัวตนของเขาด้วยคิดอยากจะทำอะไรก็ทำด้วย นะคะเพราะนิสัยตัวตนของเขาด้วยเวลาเขาตัดสินใจแล้วใครก็ขวางเขาไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่พวกทนอยู่กับความรักเยอะมากมากมายนะคะถ้ารักมันไม่ใช่สำหรับเขาหรือรักที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาก็มีตัวเลือกใหม่ได้เสมอนะคะคนคนนี้ และก็ อนาคตวันข้างหน้า เขาก็ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขานะคะ คือมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมในความสัมพันธ์ที่เขาเลือก มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมที่เขาเลือก ที่เขาคิดนะคะที่เขาคิด ที่เขาทำ ที่เขาเป็น เจ็บมากเลยชาวสิงห์รู้สึกว่าเจ็บมากเลยค่ะแต่ศักดิ์ศรีต้องมี นะคะคุณมีศักดิ์ศรีค่ะแต่คุณรู้สึกว่าใจของคุณบอบช้ำมากๆนะคะครั้งหนึ่งเคยรักครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเขาอะ คือคนที่คุณปรารถนาน่ะแต่คุณรู้ว่าเขาไม่ใช่พวกสไตล์แบบว่ามาเยอะกับความรักนะคะคุณรู้เราเชื่อว่าคุณรู้จักนิสัยเขาดีสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้มันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลง ตัวเองนะคะอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณก็คาดหวังความสุขครั้งใหม่แต่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จบจากความรักที่ใจของคุณช้ำแน่นอนแต่ตอนนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ใช่อะไรเลยนะ ตรงนี้ก็ฟ้องมานะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณเจออะไรอะ มฤตยูไหมเนี่ย โอเค ทุกอย่างคือการเรียนรู้ค่ะ นะคะเราผิดพลาดอะไรไปเราเจ็บกับอะไรไปไม่เป็นไรนะคะเราเปลี่ยนตัวเองได้นะคะเราเปลี่ยนตัวเองได้วันข้างหน้าคุณก็จะต้องได้พบรักครั้งใหม่อยู่ดีนะคะแต่รักครั้งเก่ามันเป็นแค่ความรัก เขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตดีกว่าที่คุณจะต้องทุกข์มาที่คุณจะต้องเกิดความทุกข์เรื่องของความรักเพียงแต่ว่าถ้านับจากนี้ไป คุณเลือกที่จะเข้มแข็งได้ คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ แน่นอนค่ะรักดีๆก็กำลังจะเข้ามาค่ะ นะคะสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามาความสุขดีๆก็กำลังจะเข้ามาและก็โอกาสความสำเร็จความก้าวหน้าในชีวิตของคุณก็กำลังจะเข้ามาเช่นกันนะคะ มาดูชาวโสดบ้าง ชาวโสด อกหักเจอคนหักหลังมาแล้วมันจำนะคะชาวสิงห์จำนะคะชาวสิงห์ต่อไปนี้คุณจะเลือกรักแบบมีสติ เลือกรักแบบรอได้ เลือกรักแบบมีเหตุมีผลนะคะจะดูแบบชัดเจนเลยค่ะนับจากนี้ไปนะคะนอกเหนือจากว่าสเปคอย่างเดียวแล้วคุณไม่เอาแล้วนะคะคุณต้องดูแบบ คุณต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไตร่ตรองเลือกรักแบบมีเหตุผลน่ะนะคะสเปคอย่างเดียวกินไม่ได้แล้วสเปคอย่างเดียวโดนเจ็บมาแล้วอะนะคะ โอเค ชาวสิงห์ค่ะ ความรัก ใครยังรอ อนาคต ก็ไม่เป็นไรเพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ ชีวิตของคุณคุณต้องมีความมั่นคงซะก่อน นะคะคุณต้องมีความมั่นคงซะก่อนวันใดที่คุณมีความมั่นคงแล้วคุณถึงเริ่มเปิดใจในเรื่องของความรักเพราะคุณรู้สึกว่าคุณรักแบบมีสติแล้วล่ะนะคะตอนนี้นะคะ ความรักครั้งใหม่โผล่ไหม มีการคุยนะคะ เอาง่ายๆก็คือ คุณกำลังจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นแต่ความรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะบ่งบอกได้ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ ก็ยังรู้สึกว่า ไม่ต้องมามีอะไรนะเอาคุยกันแบบสบายใจนะอะไรประมาณนั้นเป็นมิตรภาพที่ไม่ต้องมานั่งสร้างเงื่อนไขเพราะบอกแล้วว่าคุณอยู่บนพื้นฐานของคนที่ เลือกรักด้วยเหตุและผลละรักแบบมีสติละนะคะรอความชัดเจนดีกว่ารอที่ชัวร์ดีกว่านะคะถ้าชัวร์เมื่อไหร่แล้วค่อยชัดเจนเมื่อนั้นนะคะนี่คือคนโสด บ่งบอกว่ามีนะชาวสิงห์ มีนะคะไม่ใช่ไม่มีนะคะ แล้วไพ่เนี่ยฟ้องมาเหลือเกิน ต่างวัยได้ ถ้าไม่ใช่ต่างวัย ก็หมายถึงว่ากิ๊กเก่าที่ไหนไม่ทราบได้เพื่อนเก่าเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้นะคะที่จะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่ นะคะเพียงแต่ว่า คุณก็ยังไม่ค่อยจะชัดเจนนักหรอก นะคะยิ่งโดยเฉพาะบางคนถ้ารักต่างวัยแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนคุณต้องรู้สึกได้ว่าต้องถามตัวเองอะต้องใช้เวลาถามตัวเองต้องใช้เวลาหยั่งใจตัวเองว่าเนี่ย จะดีไหมนะคะจะไปต่อได้ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะมองว่าเป็นแบบนี้ ขอให้โชคดีนะคะชาวสิงห์เพราะว่าความรักครั้งใหม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ หลังจากที่บางคนค่ะบางคนก็โสดมานานแล้วจริงๆนะแต่ตอนนี้ความรักครั้งใหม่กำลังจะโผล่ขึ้นมาน่ะ จะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยขึ้นน่ะจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้แฮปปี้ขึ้นนะคะไม่ใช่กระชุ่มกระชวยหรอกอารมณ์เหมือนกับว่าถ้ารักครั้งใหม่เข้ามาอย่างน้อยๆอารมณ์ความรู้สึกว่า มันหัวใจพองโตนะคะตรงนี้ บางคนได้อายุแตกต่างนะคะ บางคนเป็นเพื่อนเก่าเข้ามาเป็นกิ๊กเก่าเข้ามา แต่รักครั้งใหม่ ก็เรียกว่ายังไงอ่ะ ต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าคุณมีสติในการเลือกรัก นะคะไพ่ก็ตอบโจทย์มาแล้วว่าคุณมีสติในการเลือกรักไม่ได้ต้องรีบร้อนตัดสินใจ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบไม่ยั้งคิดละนะคะ ไพ่สรุปนะคะเขาฟ้องมาว่าชาวราศีสิงห์ค่ะ อดีตก็คือการเรียนรู้นะคะต่อไปนี้การเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ connection ใหม่ นะคะมันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคุณมันก็ไม่ได้สายเกินไปสำหรับคุณเพียงแต่อดีตนั้นน่ะมันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเท่านั้นเองบทเรียนราคาแพงทั้งนั้นเองนะคะ อนาคตไม่มีใครอย่างรู้ได้นะคะเขาฟ้องมาแบบนี้ว่าอนาคตไม่มีใครอย่างรู้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเราลองที่จะเปิดใจมันก็ไม่ได้สายเกินไปสำหรับชาวสิงห์นะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวสิงห์เขาก็ฟ้องมาเช่นกันว่า ต่อไปนี้คุณไม่ได้เลือกรักแบบสเปคอย่างเดียว คุณต้องเลือกรักแบบที่ว่ามีทั้งเหตุมีทั้งผลนะคะเลือกคนที่เหมาะสมด้วยคนที่คู่ควรด้วยคนที่สบายใจด้วยไม่ใช่แบบว่า รักอย่างเดียวอะนะคะรักอย่างเดียวมันเจ็บมาแล้วอะนะคะมันเจ็บมาแล้วนะคะตรงนี้ ส่วนใครที่อยู่ในช่วงของการรักษาหัวใจนะคะ ก็ อยากจะบอกว่า ทิฐิไม่ได้ช่วยอะไร อย่าไปคิดถึงอดีตมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้มีอะไรให้ใจเราดีขึ้น อดีตถ้าเรารู้ว่ามันต้องจบ เราก็ต้องสมควรปล่อยอดีตไปเพราะโอกาสชีวิตของเรามันยังมีความหวังเสมอ นะคะนี่ก็คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์15 วันนี้ค่ะ นะคะก็ขออวยพรชาวราศีสิงห์นะคะ ขอให้ท่านพบความรักที่บ่งบอกได้ถึงกัลยาณมิตรบ่งบอกได้ว่าเป็นความรักที่ดีงามเข้ามาส่งเสริมกันเกื้อกูลกันสร้างความสุขร่วมกันนะคะและก็อยากจะให้คุณได้พบเจอคู่ในเร็ววันด้วยนะคะสำหรับคนโสดคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ